เป้าหมายชีวิตที่คิด ที่ตั้งใจเอาไว้ มีไว้พุ่งเข้าชน วิ่งเข้าใส่จริงๆเหรอ ทำไมเราไปไม่ถึงสักที รู้สึกเหนื่อยยากลำบากเหลือเกิน ทั้งๆที่เป้าหมายที่คิด ที่ตั้งใจเอาไว้ ไม่ได้ใหญ่โตอะไรเลย สักนิดเดียว เดินทางต่อสู้ชีวิตมานานหลายสิบปี เราไปไม่ถึงสักทีนะวิ เธอเข้าใจเราไหมวิ ตื่นเช้ามาต้องเจอกับความผิดหวังมาตลอดนะวิ ทั้งๆที่ก่อนที่เราจะนอน เรามองเห็นเป้าหมายชีวิตที่จะไป มันจะถึงอยู่แล้วนะวิ วิคงไม่เข้าใจเราหรอก เพราะวิไม่ได้เดินทางต่อสู้ไปกับเรา เราเดินทางต่อสู้ตัวคนเดียว เพียงลำพัง ไม่มีไหล่ใครให้เอนซบ เวลาที่เราเหนื่อย ไม่เคยมีใครถามเราเลยสักคน ว่าเหนื่อยไหม โสรยา โสรยา จอยพาเพลิน ใช้ความอดทนมากๆ กับทุกเรื่องในชีวิต ชีวิตจริงและชีวิตในโลกโซเชียล ล้มแล้วลุก ลุกแล้วล้มมาหลายร้อยครั้ง แต่ก็ไม่ยอมแพ้อะไรเลย สักครั้งเดียว ไม่ย่อท้อด้วยล่ะ มีหลายครั้งที่ก่อนนอน คิดว่าเราจะเลิก พรุ่งนี้เช้า เราจะไม่ลงคลิปอีกแล้ว เราจะหยุดการลงคลิป แต่พอตอนเช้าตื่นมา เราก็กดปล่อยคลิปทุกครั้งไป เพราะเราคิดถึงเพื่อนๆ คิดถึงทุกคน ที่เราเคยไลฟ์สดคุยด้วย การไปทำงานเป็นแม่บ้าน เราเหนื่อยมาก แต่พูดบ่นไม่ได้ พูดไม่ได้ มีคนคอยเหยียบย่ำซ้ำเติมอยู่ตลอด ใครถามว่าเหนื่อยไหม ก็ต้องบอกว่าไม่เหนื่อย ได้แต่อดทน บางครั้งเราแอบร้องไห้คนเดียว ได้แต่บอกกับตัวเองว่า โสรยา สู้สู้นะตัวเอง